ตำใส่มะกอกคือเก่าค่ะ แซ่บเนาะนะ สวัสดีจ้า วันนี้ได้ตำมั่วค่ะ นี่ ตำใส่หอยแครง แล้วก็หอยเชอรี่ แล้วก็กินกับขนมจีนด้วยค่ะ นี่ มีผักดองด้วย นี่ มีแคบหมูจ้า มาแซ่บๆ นำกันจ้า ชิมน้ำก่อน โอ้ย แซ่บพี่น้อง หอยเชอรี่ หอยเชอรี่ค่ะ ขนมจีนจ้ะ มาเด้อจ้า แซ่บ ผักดอง แซ่บ หอยแครง หอยเชอรี่ มาเด้อจ้า ผักดองกรอบๆ เลยค่ะ แคบหมู ตำใส่มะกอกคือเก่าค่ะ แซ่บเนาะนะ มาจ้า ปาด หอยชิ้นใหญ่ๆ เลยค่ะ หัวใหญ่ๆ เลย มา คำใหญ่ๆ เลยค่ะ คำใหญ่ๆ เลย แมงวัน